น้องจ้าสิมาอบไก่เด้อจ้า เห็นบ่เนาะไก่นี่จ้าไก่ โอ้ยเมื่อยหลายจ้าพี่น้องจ้า ไก่นี่จ้าเดี๋ยวเด้อจ้าปรับกล้องก่อนเด้อจ้า ป้าเกศอบไปแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า โอ้ยปวงอีกแล้วจ้าขอโทษเด้อจ้า ไก่จ้าไก่ ตะไก่ติดขาติดน่องติดสะโพกนั่นแหละจ้าพี่น้องจ้าโอ้ยเสียงดังไปบ่จ้า ป้าเกศก็ใส่ อันพริกไทยเด้อจ้าพี่น้องจ้ารสดีจ้าน้ำตาลเล็กน้อยเด้อจ้าพี่น้องจ้า น้ำปลาจ้า ซีอิ๊วขาวจ้า แล้วก็ใส่อันนั่นจักหน่อยหนึ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้า ใส่น้ำมันพืชน้ำมันหอยเกลือเด้อจ้าพี่น้องจ๋า อบให้หลานจ้าพี่น้อง สามชิ้นเด้อจ้าพี่น้อง ร้อนจังเลยจ้าร้อนมากๆเลยจ้า พี่น้องจ้า อบเธอละสามจ้า มีลูกมีหลานก็ยุ่งยากจ้ะพี่น้อง ปิดเด้อบัดนี้พี่น้องปิดจะปิด ปาก อีลุงตุงนางไปหมดเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ตั้งเวลาเด้อจ้า ป้าเกศสิตั้งหาสิบเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ป้าเกศสิตั้ง เท่าใดดีเนาะ มันอยู่ไสล่ะนี่บัดนี้ สิตั้งสองร้อยเด้อจ้าพี่น้อง สลองเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งกันใหม่อีกเทื่อนึงเด้อจ้าพี่น้องจ้า พี่น้องจ้าใกล้แล้วจ้า รอบแรกใกล้แล้วจ้าพี่น้องจ้าสงสัยว่าป้าเกศสิกลับจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวรอให้มันดีดก่อนเด้อจ้า หมดเด้อจ้าพี่น้องจ๋า อาจจะเป็นไก่นิโก้เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ปึ๊บเหลืองอ้อยหุยเด้อจ้าพี่น้อง ต้องเฮ็ดสองข้างจ้าพี่น้องจ๋าลูกหลานหลายเด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องจ๋า รออีกหน่อยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ใส่มาอีกจ้า ป๊าบ หงายท้องปะงางแม่ละจ้า ชุบ ตั้งไม้จ้ะพี่น้องจ๋า สตาร์ทใหม่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าจักหาสิบปะเนี่ย โอ้ยเปื้อนจักหน่อยเด้อเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แต่นี่ดีแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อันที่จริงอันบ่ทันแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ไก่ป้าเกศยังอบอยู่ในเครื่องอีกเด้อจ้าพี่น้องจ๋าแต่หลานสาวหน่อยสิกินจ้าพี่น้อง ก็เลยบอกว่าโอเคจ้าเดี๋ยวย่าจัดให้นะจ้าว่าซั่นเถาะ อย่าลืมเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ป้าเกศนำแน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋าฮ้อนคักฮ้อนแน่เนาะพี่น้องเนาะ See you next video เด้อจ้าไก่อบป้าเกศก็เสร็จสับเรียบร้อยเด้อเจ้อจ้าพี่น้องจ๋า ก็บ่มีแนวใส่หยังหลายดอกจ้าพี่น้องจ๋าน้ำตาลเกลือจ้า รสดีจ้าพี่น้องจ๋า แล้วก็ ซอสหอยนางรมจ้าพี่น้องจ๋าซีอิ๊วขาวจ้าพี่น้อง น้ำปลาน้อยนึงจ้ะพี่น้องจ้าน้ำตาลตัดน้อยนึงจ้า กินกับซอสพริกแล้วก็น้ำจิ้มไก่จ้ะพี่น้องจ้าซ้ำนี่ละเด้อจ้าไปละเด้อจ้าพี่น้องจ้า bye bye see you next video จ้า งัง